อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับนี่คือหยังครับ เงาะ ผมไม่ได้อยู่จันทบุรีนะครับผมอยู่ บ้านดงสวนเพิงตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดครับ บนพื้นที่ดิน ร่วนปนทรายครับดินร่วนปนทรายแต่ว่าปลูกได้ครับข้างหลังนี่ครับพี่น้อง ทุเรียนหมอนทอง น่าจะเป็นลูกแรกของอำเภอสุวรรณภูมินะครับเป็นความภาคภูมิใจหลายครับเดี๋ยวก่อนสิไปเจาะรายละเอียดลงเลิกว่าปลูกจังไดจังเป็นหน่วยจังสิ ขออนุญาต หูจักครับเจ้าของ ต้นทุเรียนก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวกับพี่น้องเขาหน่อยครับ
แม่น้อยค่ะ ถ้าชื่ออีหลีกับแม่หนูเทียนรัตนการค่ะ
แม่หนูเทียนรัตนการนะครับ
จ้า
อยู่บ้านดงสวนผึ่งของเขานะครับ
บ้านดงสวนเพิงอำเภอสุวรรณภูมิ
แม่ครับต้นทุเรียนต้นนี้โอ้ยผมบหารบ่ายแห้งต้นทุเรียนต้นนี้ครับ ปลูกเท่าแรก ได้จักปีแล้วครับปลูกเท่าแรก
ปลูก ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
ปลูกประมาณสิบปีแล้วมั้งครับ
จ้า
ตั้งแต่ปี
ห้าสี่ค่ะ
วิธีการปลูกเท่าแรกครับ ปลูกจังไหนได้ครับได้กิ่งพันธุ์มาจากไสต้นพันธุ์
กะ กะขุด กิ่งพันธุ์ลูกเอามาจากจังหวัดจันทร์ค่ะ
ต้นพันธุ์ต้นนี้มาจากจังหวัดจันทบุรี
จ้า
มาปลูกเท่าแรก ผมขอเจาะรายละเอียดลงเลิกเลยว่าวิธีการปลูกปลูกจังไหนครับ
กะขุดหลุมขุดหลุม ให้กว้างให้เลิกจักหน่อยค่ะบัดนี้เพิ่นกะสิ มีปุ๋ยคอก มีปุ๋ยวิทยาศาสตร์รองพื้นแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ แล้วก็ปลูกเลยค่ะ
วิธีการดูแลที่แรกดูแลจังไหนได้ครับ
กะนี่แหละค่ะให้น้ำ ประจำ
ให้น้ำประจำ
จ้ะ
ดินของเฮาที่อยู่หมองนี่นี่ บอกพี่น้องชัดๆนะครับว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายหรือว่าดินผู้หรือว่าดินจังไหนครับ
ดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนทรายค่ะ
ดินร่วนปนทรายธรรมดา
จ้ะ
บ่เป็นดินผู้
บ่ค่ะ
บ่เป็นภูเขาไฟ
บ่ค่ะว่า
เป็นดินบ้านๆของเฮา
ดินบ้านๆดินไอ้ไร่ดินนาคือคล้ายๆดินไร่ดินสวนดินนาเท่านี่แหละค่ะ
ดินหน้าเฮาธรรมดา
จ้ะ
พี่น้องแถวดงสวนเผิงขออนุญาตเด้อ พี่น้องแถวดงสวนเผิงเฮาอาชีพส่วนหลายนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
ยางพาราแล้วก็ไร่มันค่ะ
โอเคก็คือที่ผมถามผมอยากรู้ว่าแถวนี้เขาปลูกหยังไดเด้
จ้ะ
ปลูกยางพาราปลูกไผ่มัน
จ้ะกับบักม่วงอีกส่วนใหญ่กับบักม่วงก็หลายจ้ะ
กับบักม่วง นะครับ ดินหมองนี่ก็เลยเฮาก็เลยมาลองปลูกทุเรียนเบิง
จ้ะ
ปลูกมาได้จักปีจัง เริ่มออกดอก
ประมาณแปดปีค่ะเริ่มออกดอก
แปดปี
แต่ว่าก็ยังบ่ทันติดก็เพิ่งสิมาติดปีนี้ค่ะ
แปดปี
ปีปีที่แปดนี่ออกดอกค่ะ
ปีที่แปดนี่ออกดอก
จ้ะปีที่เก้าก็ออกค่ะ
ปีที่เก้าก็ออกแต่ว่าบ่ติด
จ้ะบ่ติด
มาปีนี้ก็เลยติดแม่นบ่ครับ
จ้ะพอดีลูกเพิ่นว่าให้ ให้เอา ไอ้พวกขนไก่พวกอิหยังมาปัดเกสรมันใส่กันไหมคะ
อ๋อเป็นการซอยมัน
จ้า
พอปัดเกสรซอยมันบัดนี้หน่วยที่เห็นอยู่นี่นี่ ตีนมาโดนหรือไปครับ
คิดคิดว่าประมาณเดือนกุมภานี่เด้เที่ยวมาจอบมันมาหดน้ำมานี่ค่ะ
มาจอบมาเบิงมาหดน้ำ
จ้า
ในระหว่างที่เขาออกดอก แล้วก็ติดหน่วยดูแลรักษาเพิ่มเติมจังไหนครับ
กะ ข้อสำคัญกับน้ำล่ะค่ะขาดบ่ได้ก็เฮาก็หดรอบๆแต่ว่าก็บ่ให้ชื้นเกินไป กะบางทีเฮาก็ฉีดสายยางฉีดหดรอบๆๆแต่ก็บ่ได้เป่งใส่เลยค่ะ ถ้าถ้าเป่งใส่เลยก็ย้านมันสลัดออก ฟังแต่เขาเจ้าว่าก็ศึกษามานำจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผมเฮาปลูกดิผมเบิ่งลักษณะการปลูกดิ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นโน่นเป็นหยังไว้ได้เนาะ
บ่ค่ะบ่ได้
เป็นพื้นเรียบได้นี่
จ้า
เป็นพื้นเรียบ มันก็ออกดอกออกผลได้
จ้า
น่าจะเป็นต้นแรกของสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดของเฮาเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า
ถ้าพี่พี่น้อง มีต้นใดก็คอมเมนต์เด้อที่ว่าก่อนต้นนี้แม่นบ่ครับ
จ้า
ก็บ่บ่แม่นหยังบ่ได้อ้างกันก็เพื่อสิได้เก็บข้อมูลเนาะ ผมสิได้ไปถ่ายทำว่ามีต้นอื่นที่เกิดก่อนต้นนี้นะครับ
จ้า
เพื่อให้พี่น้องของเราได้ต่อยอด แถมท้ายน้อยหนึงครับคุณแม่น้อยครับแถมท้ายมีจุดไข่แม็กอยู่ใด จุดไข่แม็กก็คือเฮาบ่ได้มีแต่ทุเรียน
จ้า
เฮือนหลังนี่แม่นบ่ครับ
จ้า
มีบักเงาะนำแม่นบ่ครับ
มีเงาะมีล่องกอง แล้วก็ กระปลูกหลายๆอย่างอยู่ค่ะที่ได้ผลแล้วก็คือเงาะล่องกองกับทุเรียน พวก มะยมชิดก็ได้ผลแล้วค่ะ
อ๋อในในพื้นดินมองนี่
นี่ นี่ค่ะ <laughs> ต้นหน่วยใหญ่เลยค่ะนี่
โอ้ ครับ เอาจังสิเอาที่เห็นผลชัดๆพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนี่ยมักเงาะบ่ครับ
จ้า จ้า จ้า
มักเงาะเอาพาผมไปสี่เบิ่งนะครับ
มากันใช่
แม่น้อยครับเงาะต้นนี้ดิ ปลูกมาโดนปานใดครับ
กะ ประมาณสิบปีค่ะแต่ว่าหกปีเขาสิออกดอกออกผลได้กินหน่วยค่ะ
หกปีได้ได้กินหน่วย
จ้า
แสดงว่าอันนี้ แม่น้อยได้กินหน่วยผลมาแล้วสี่ปีบ่ครับ
จ้า
โอ้ ว่าธรรมดา เอาผมถามเนี่ยต้นพันธุ์มาจากไสครับ
มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จันทบุรีอีกแล้ว
จ้า
ปลูกเทื่อแรก เฮ็ดจังไหนครับปลูกธรรมดาบ่ครับ
กะปลูกธรรมดาคือกันกับทุเรียนล่ะค่ะ
ปลูกคือกันกับทุเรียนปลูกธรรมดา
ขุดหลุมกว้างจักหน่อยกะเฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ
การดูแลรักษาคือให้น้ำให้หยัง
จ้าให้น้ำแต่ขาดน้ำบ่ได้ค่ะ
ขาดน้ำบ่ได้เนาะครับเนาะ
จ้ายามแล้งก็สิหดพออยู่ได้ <laughs> เพราะว่าน้ำเฮาบ่หลาย
อืม
ถ้าน้ำหลายๆนี่สิดีมากๆเลยค่ะตัวนี้
บักเงาะเฮานี่เป็นหน่วยทั้งหมดมีจักต้นครับเป็นหน่วย
หนึ่งสอง ห้าต้นค่ะ
มีอยู่หาต้นเป็นหน่วย
จ้า
ได้ สี่ปีมานี่ได้ขายได้หยังได้บ่
กะขายแน่นิดหน่อยค่ะกะกินแจกพี่แจกน้องกินค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
จ้าแม่นพี่น้องเห็นก็อยากนำบางทีก็บ่กล้าเอาเงิน
แม่นครับ โอ้ยมือดีขอบคุณคุณพ่อขันชัย อ่าสุทธิสังผู้แนะนำนะครับที่แนะนำมาพี่น้องครับนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บนพื้นที่ดินร่วนปนทรายนะครับนี่คือบังเงาะครับ หน่วยใหญ่สูงนะครับและก็ขลังก็เป็นทุเรียนหมอนทอง นะครับแม่น้อยครับ
จ้า
ถ้าพี่น้องเฮ้า อยากโทรมาสอบถามความรู้แม่น้อยยินดีป่ะครับ
จ้ายินดีจ้า
ยินดีนะครับ
จ้า
แม่น้อยขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮ้านะครับ
ศูนย์หกสี่ห้าห้าสองสี่สี่สามหนึ่งค่ะ
ครับโทรมาได้
จ้า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะครับ
กะ <laughs> กะ กะได้อยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าบางเทื่อกับ อาจสิบ่ได้รับได้หยังสิกะอภัยหลายๆค่ะ <laughs> บางเทื่อก็อาจสิติดธุระจั่งซี้
ครับ อืมผมหยอกเล่นซื่อๆดอก
จ้า
ห้ามโทรมาแต่ย่ำนอนเว้นเนาะแม่นบ่ครับ <laughs>
อยู่บ้านนี่บ่ค่อยได้นอนเว้นเด้ค่ะเวียกหลาย
เรียกหลาย เอาละครับจังใดก็โทรมาสอบถามมาคุยกับแม่น้อยเด้อพ้นใจดีใจงามอยู่ดอกครับสำหรับคลิปนี้ผมและแม่น้อยลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ